สวัสดีครับวันนี้เป็นแม่จะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map
Teamwork Obby จ้า
จะมาเล่นกับวินกับจัสมินและก็เบฟ
มีวินด้วยเหรอ มั่วแล้วมีมามี
เนี่ยข้างหลังวินเนี่ย
แล้วก็จัดมินเพื่อนที่โรงเรียน
ข้างหลังนี้วินเนี่ย
จัดมิน
อันนี้ตัววิน
อ๋อเอาไปเลยเร็ว
ไม่ใช่ตัววินหรอกหนูมั่วเอง
เดี๋ยวมีคนจอยมีมา เดี๋ยวรอพี่เขาก่อน
มา อันนี้สี่ผู้เล่นเผื่อมีคนมาเข้า เร็วๆเข้าทานหนูเร็ว
เดี๋ยวให้เขาตามมีมา
จัสมินเข้ามาเร็วๆ
เพิ่งสี่คนเองเหรอมีมากกว่าสี่คนไหม
เฮ้ยเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็วเข้าไป
มีมากกว่าสี่คนไหม
เฮ้ยรีบๆหน่อยดิ
ไป ไปยังอ่ะ
ไปเนี่ย
มี FC ตามมาเข้ามาเลย
เข้า FC คนใหม่ FC คนใหม่ เขาขอ add หนูมาด้วย ได้ค่ะ
สถานรับเลี้ยงเด็ก
ได้ทำแล้ว
วัดอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหน
สถานรับเลี้ยงน้องชายของเธอ ซ่อนซ่อนซ่อนให้ไวอย่าให้เห็นแม่เสื้อของเธอ
ไป เราจะช่วยกัน
มาให้ใครกดปุ่มหนูไปก่อนเลยนะบ๊ายบาย
มีเอง เป็นผู้เสียสละตลอด
ก็หมีเป็นคนบอกให้เล่นตลอด คนบอกเล่นก็ต้องกดสิครับ
จัสมินเป็นผู้เสียสละ รีบไปกดให้จัสมินเลย
ต่อไป หนูเสีย
นั้นด้วย แล้วเสียสละเหรอ
จะแกล้งมามีคนเดียว
โอ้โห อีกแล้วนะ
ไม่แกล้งหรอก
แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
โอ้โหรอบนี้ไม่โดนแกล้ง เลยโอ้รอบนี้เป็นผู้เสียสละให้สาว
เฮ้ยเกือบโดนออกแล้ว ใคร โอ้ยล่วง
อ้าว ผู้เสียสละตะวี ไปเร็วเด็กน้อยมา
ซ่อนซ่อนซ่อน
ดึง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  ไป
จะเดินยังไงเนี่ยคะก็ได้กดด้วยหนึ่ง
กัน
แต่งคิว กดสีเขียวด้วยจะ
โอ้โห
กดสีโอ้ยลืมกดสีแดง
สาวๆเป็นผู้เสียสละตลอด
สีแด ง ว่ามีคนขอ
เอาแล้วใช่ปะ
ให้เล่นพวกนี้ตลอด ซ่อนซ่อนให้ไว้
ตาใคร
ให้เห็นโอ้ยกดผิด
จัดมินมามีผู้เสียสละไปเลยจ้ะเด็กๆทั้งหลาย ไปเลยไปเลย
ไม่ไป
ไปสิ
นี่ไงไปทางนี้ด้วยกันไง
อ๋อไปทางเอาไปด้วยไปด้วย
แยกไปโซน
อันนี้ทางลัดนี่
มาด้วยกันได้ แต่หนูไปสีเขียวก่อนนะ
แม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกทีมเดียว
เฮ้ยเกือบไปละ
ไหนมามีเด็กโอ้กับตกอุ้ย
ไปได้สักทีใช่ไหม
แล้ว เลย
มาแล้ว
ไป อันนี้ยังไงชมพู
Thank you
เราขึ้นยังไงอ่ะ มีบันไดตรงนี้เหรอ
คือตอนนี้ไง
บันไดสูงเกิน
สีเขียว
ตัวเตี้ยไปได้อะแบท
สีเขียวไปตังนู้นก็ได้
ไม่ใช่สีแดง
เดี๋ยวหนูไปสีเขียวใครก็ได้กดสีเขียว มาอย่าเพิ่งไปนะ สีแดงมาแล้ว
สีแดงฉันบินขึ้นมาอย่างแล้วไม่มีใครกด
อ้าวไม่มีใครกดมามีกด
สีเขียวเหรอ
สีเขียวจะมีข้างหลัง อย่าเพิ่งปล่อยนะมันมีมันสะพาน
แล้วก็เหยียบสีแดงให้มีไม่จัดมินมาทำไมจัดมินไปทางนู้นไปผิดฝั่งแล้วลูก
กดปุ่ม ไม่จานมีไปฝั่งนู้น จานปิดฝั่ง ไปได้ ใครกดสีฟ้าหนูไปก่อนบ้าง
อ่ะ ใครกดสีแดงต้องมากดสองคน
มากิน เฮ้ยใคร
แล้วไปกันหมดได้ยังไงมากดสีแดงคนนึงแบทถอยมา
มันมีก็เปลี่ยนสิมันมีก็เปลี่ยนสีดิ สลับไปสลับไปมา
ไม่เอาต้องหาคนอยู่เป็นเพื่อน
ซ่อนซ่อนซ่อนให้ไว เสื้อ
สาว tag team หนุ่มๆ tag team โดนสีแดง
จะแก้ว่ะมีคนแรกเลย
อย่านะอย่านะเริ่มใหม่มันช้า
ไม่เริ่มใหม่เมื่อกี้หนูตายแล้ว
แสงเลเซอร์โดนได้ไหมครับ โอ๊ย อันนี้ เหยียบไว้นะเหยียบไว้เหยียบไว้
โซโซ โซให้ไว
แบทอย่าแกล้ง
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มีคนแกล้งมามีแต่จันมินออกมาเดินมาช่วย ไวๆหน่อย
ไปอยู่ขาสั้น
ไปต่อ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ใครก็ได้กดให้หน่อย
อ้าวคน
นี่ไงกดแล้ว รีบขึ้นมาตรงนี้เลย เอ้ยมันต้องกดตรงนี้พร้อมกันกับตรงนั้นน่ะ อ๋อจันมิน
เอากดสีดำไว้
กดสีเหลืองด้วย
ไปยัง
ไม่ทุกคนต้องลงมาแล้วกดตรงกดทีละสองก่อน เฮ้ยเราด้วยหนูลืมมอง
จะให้มีกดอะไร
อะไร กดใหม่เลย
ได้ยัง
ได้แล้ว
กดสีดำ
จุลเล็ก สีดำแล้วไง
มีไปไง
อย่าเพิ่งเอาใหม่มากดสีเหลือง จันมีมากดสีเหลือง
แล้ว
เหลืองอะไร
สีเหลืองปุ่มเหลืองอย่าเพิ่งปล่อยนะ
ฝั่งโน้น
ไปปล่อยเลยไปเลย
ไหนไปทางไหนอะ
ปล่อยทำไมมันไม่ไป ไปดิ
ไม่ได้ตู้มันยังไม่เลื่อนเลยมันต้องเหยียบใหม่
ไปยังไง
โอ้อะไรต้องยี
มันต้องเหยียบสี่คน เบคอนตรงนั้นคนนั้นต้องกลับมาอ่ะได้แล้วใช่ไหม
เนี่ย
ทำไมตู้มันยังไม่เลื่อนเลยอะ
เดี๋ยวนะ
มันจะไปยังไงอ่ะ
ตู้มันไม่เลื่อนอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย ไป
กดสีดำคนนึง
รีบรีบไปรีบไปรีบไป
ไปกดสีดำอ๋อเปิดแล้วเข้ามาเลยแบท
เข้ามาแล้ว
ฉันเป็นเข้ามายังอ่ะไป
ไปได้ เบคอนเมื่อกี้ไม่น่ารับแอดเลย
เมื่อกี้เราก็รับแอดอยู่แต่ไม่น่าเลย
ไม่รอไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเราบล็อกเขา
หรือว่าเขาออกไปแล้วอ่ะ
เขายังอยู่
แต่เขายังแอดเราอยู่นะ
เขานำทาง
นี่ อยู่แล้วเขาไปไหนแล้วล่ะ
เขานำทางแล้ว
อ๋อนั่นไงเขารอ เอาเขารอเราอยู่ แล้วเขาบอกว่าสามคนนั้นเมื่อไหร่จะมา
ก็เขาไม่รู้เลยว่ามันต้องใช้สี่คน
ทางนี้ครับนี่ไงเขาพิมพ์ว่าทางนี้ครับ กดเสียงพูดมีนะ
พี่เขาบอกว่าทางนี้เหรอ
กดให้หน่อย
นึกว่าเป็นคนไม่ดีแล้ว
เป็นคนดี FC มาไม่เอง
เฮ้ย
ไปเลย
เอ้า
ไอตุย
พี่ FC อย่าเพิ่งเหยียบนะมันมีอย่าเพิ่งนะ มันมีก็สีฟ้าบ้าง
แล้วพี่ FC เขาไปไหนแล้วล่ะ
เขาออก เขาตกนะครับ ไม่ใช่เขาไปนู่นแต่นู่น
นั่นไงเขามาแล้วนะ
เอ้าทำไมเขาไม่ยินนั้นได้
กดให้มามีกันนะ
อ๋อเขาเรื่องแล้วมันไปเกิดตรงนั้น อ๋อทุกคนต้องไปช่วยเขาทุกคนต้องล่วง
ร่วงเหรอ
ตอนเราต้องไปช่วยเขา แล้วเขาหายไปไหน
เขานำหน้าไปแล้วแพท
เอา เมื่อกี้เขา
นี่ไงอ้าวมีตก
อ๋อเนี่ย
เอามา กดไว้นะ
จุฬาเล็กสตีเล็กหนูไม่ได้กดเลยนะมัน พี่เขากด เมื่อกี้พี่เขามาตรงนี้
เขาอุ้ยตกอีกแล้วอ่ะ
ตกตลอดเลยเนี่ยรำคาญแล้วเนี่ย จะได้ผ่านไปตรงนี้ไหม
เนี่ยเพิ่งใจเย็นอุ้ยเล่นให้หน่อยได้ไหม
มา
อะไรให้หน่อยดิ
รำคาญแล้ว เดี๋ยวไปทางไหนกลัวมันร่วง ชิวโอ้ยร่วงเอาใหม่
นั่นไง ดูคนสวยนี่
ค่ะ
เอาไป รับไปลุย
อ๋อมีก็สีเขียว เพราะหนูเล่นให้มัมมี่แล้ว เพราะใครอยู่ข้างบนนะเอาพี่เขาทำไมเขาวับ
แล้วใครไม่กด
โกรธ
เอ้ากดชมพู จัดมินกดสีชม
เอ้า
ชมผ้ามามีมาดูสีชมพูกับหนูสีเหลือง
ฉันเป็นสีเหลือง
เหลือ
แตงสีแดง
สีแดง
สีฟ้า แตง
สีดำจัดสีดำ
สีดำ และสีดำเหมือนเสื้อเราเลย โอเคมาแล้วเปิดประตูสีฟ้าแล้ว
มาเลย
มาเลย เย
เย้
้ ใครสีเหลือง จ้าสีเหลือง เฮ้ยใครแกล้งเนี่ย
อ้าว จัดมินอย่าแกล้งสิครับ
ผมไม่ได้แกล้งเพื่อนคนนั้นมาพา
มาเดี๋ยวไป wall hop เลย
ตกอีก แล้ว
ขึ้นแบบ wall hop
อุ้ย สงสัยต้องให้เล่นให้อีกแล้วเนี่ย
ได้ด้วย เฮ้ยดูติดใครแกล้งหนูออก
สีแดง
สีแดง เนี่ย
ทุกคนเนี่ย
เขียวเฮ้ยหนูลืม
มาเลยจัดแมนมา จัดแมนมา
แต่ไปแล้ว จะบูจัสมินเหมือนเดิม
แบทแมนไม่ให้สาว
ใช้งานชาติมิใช้งานสาว
ใช้งานสาวเหรอ
เบคอนคนนั้นไม่มา รอเขาก่อน
เหมือนตอนนั้นที่เราเล่นกับแฝดเบคอนเลยแล้วเขาก็ค้างอยู่ตรงนั้นไม่ยอมเดินมาจำได้ป่ะแบท
จำได้
ลุย
ไป สีส้ม
โอ้ชายหนุ่มนี่ไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตลอดเลยอะ
ใช่ด้วยตก ไม่มีใครแก้แล้วไม่มีใครกดสีขาว เฮ้ยเกิดขึ้น
ชายหนุ่มกดให้สาวๆหน่อยนะจ๊ะ
แมว เบคอนอยู่
กดสีขาวไว้แบท
ก็อยู่
พับไปไหนหมด
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไป
ยังยังเล่นไปก่อน
รำคาญรำคาญรำคาญ
นิดนึง
แต่หนูแกล้งแล้วนะถ้ามันมี
อย่าแกโอ๊ยตกเลยเห็นไหม
ไม่ได้แกล้งหนูเหยียบสีขาว เฮ้ยเกือบตก เฮ้ยเมื่อกี้หนูเกือบตกมามีดูดิ มามีหนูเกือบตก ดู
เพราะว่าแกล้งหมามีไง
ดูมามีดูหนูดู
ครับรีบเล่น
ท้าหนู หนูเกือบตก
มันทางเดินมันเล็กจัง
เฮ้ยหล่น รอด้วย
ยังไงล่ะ
แค่แป๊บที่หนูตามตูดมามีได้อะแล้วก็แซงมามีได้อะ
แบทอย่าดันมีนะ
ดันดีกว่า
แบทอยาแบทอยา
ไปต่อเลย ใครกดสีม่วง จ้าเหมือนเดิม
อีกแล้วสาวอีกแล้ว
ก็ต้องกดให้ขาดออกสิ้นไปเลยเอาเลย
ได้ยัง
กดสีแดงใครก็ได้ไปเป็นตัวสีแดงโอเคแตง
สี
อ้าว
สีฟ้
ฟ้า
แล้วจัดลงมาได้ไงอ่ะ
า
อ๋อลงไปข้างล่างเหรอ
สีเขียว
เอา
อ๋อเราลงข้างล่าง
มีตกลงมาเปิดสีแดงให้หน่อยดิ
เอ้า เปิดสีฟ้าให้หนูก่อน
มีหล่นลงมาแล้ว จัดมินมาเปิดสีแดงให้หน่อย
เปิดสีฟ้าด้วยเราติดอยู่ตรงนี
จัดมินเปิดสีแดงให้ห้น่อย
ไม่เขาอยู่ข้างบนเขาเป็นคนควบ
ก็มามีตกลงมา
ไม่ก็เบคอนเขาเป็นคนควบคุมข้างบนจันมีเขาไม่ได้ควบคุมตรงนั้น
เป็นกรรม แล้วมามีจะทำยังไง
ปีนกลับไปไม่ได้ด้วย
ใช่
ยันไปกระสาคนละนะ
สีแดง
หนูไปกระสาคนละเนี่ยมามี
สีแดงให้หน่อยค่ะ
เอ้ยจบเกมแล้วเหรอเนี่ยเข้ามาเอาจบเกมแล้ว จบแล้ว
จบแล้ว แล้วแบบนี้ไม่ผ่านคนเดียว
ก็เพราะมีอ่ะไปตีตรงนั้น
โอเคสำหรับคลิปนี้
ตัวเราไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์ subscribe ดิ่งกดแชร์คอมเมนต์
พูดใหม่ดังๆ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดดิ่งแชร์แม่ซอย โอ้ยเจ็บตา